สอนมือใหม่หัดสักมาฝึกสักสิงโตงานสีง่าย ๆ กัน ตอนที่เราจะทำพวกงานขน งานเสือสิงโต งานเส้นผมอะไรอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยคือให้เราจับช่ออันนี้มิมพูดไปบ่อยแล้ว วิธีการจับช่อก็คือว่าให้เรามองเป็นกลุ่มของมัน ทีเนี้ยพอตอนที่เราทำพวกสิงโตใช่ไหมถ้ามันเป็นงานสีเราจะต้องแบ่งออกมาก่อนว่ามันมีกี่สี มันมีสีโทนน้ำตาล โทนส้ม โทนเหลืองอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบ่งออกมาก่อน สมมุติว่าภาพนี้มันก็จะมีดูก่อนจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้แล้วว่ามีกี่สี มันจะมีน้ำตาล มันจะมีส้ม มันจะมีเหลืองใช่ไหมสามโทนง่ายๆสามโทนหลักๆ ทีนี้พอตอนที่เราทำอ่ะ น้ำตาลมันก็จะไม่ใช่น้ำตาลแบบน้ำตาลล้วน มันก็จะมีน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนใช่ป่ะ แล้วก็โทนส้มมันก็จะมีส้มแบบส้มสว่าง ส้มเข้มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็โทนเหลือง อันเนี้ยมันจะเป็นเหลืองที่มันไม่ใช่เหลืองแจ๊ดๆไม่ใช่เหลืองสว่าง มันจะเป็นเหลืองแบบหม่นๆนิดนึง พอตอนที่เราแยกออกมาแล้วว่าเออมันมีกี่โทน มันมีกี่สี แยกเสร็จแล้วปุ๊บเราใส่สีตามนั้นเลย ตอนที่มิมใส่ถ้ามองง่ายๆนะ จะเห็นว่าการใส่สีของมิมอะมิมจะไล่ไปเป็นเฉดๆเว้ยที่เราทำแบบนี้มันเป็นเพราะว่ามันง่ายต่อการซ้อนสีพอตอนที่เราใส่ไปแล้วสีแรกอย่างเงี้ยซ้อนสีที่ 2 สีที่3อะมันจะง่ายแล้วมันก็จะเร็ว แต่ก่อนอะมิมก็ทำไปเป็นแบบว่าไปเป็นช่อๆเลยให้มันเสร็จ1ช่อ1ช่อ1ช่อแบบนั้นอะถามว่าทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่ว่ามันจะล้างเข็มบ่อยอะเออมันพอตอนที่เราเปลี่ยนเฉดใช่ป่ะเราก็จะต้องล้างเข็มล้างเข็มแล้วมิมรู้สึกว่ามันเสียเวลานิดนึงภาพนี้นะจะมีสอนเป็นคลิปเต็มด้วยถ้าใครรอให้มิมมาทำคลิปเต็มสอนนะคอมเมนต์+1เอาไว้เดี๋ยวมิมจะมาทำคลิปเต็มสอนให้จะประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งจำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็ภาพนี้จะมีอัปเดตอยู่ในคอร์สเรียนออนไลน์นะคอร์สเรียนสักเต็มหลักสูตรนะใครที่เป็นนักเรียนอยู่ในคอร์สเรียนอยู่แล้วอย่าลืมกลับเข้ามาอัปเดตนะทุกคนนักเรียนในคอร์สเรียนอ่ะส่วนใหญ่พอตอนที่เรียนไปได้สักระยะหนึ่งใช่ป่ะพอเริ่มไปทำคนจริงพอเริ่มอะไรเงี้ยก็ไม่ได้กลับมาอัปเดตบทเรียนในคอร์สเรียนเลย ซึ่งมิมจะบอกว่ามันมีเนื้อหาใหม่ๆ อัปเดตขึ้นมาเยอะมากแล้วตอนนี้ในคอร์สนั้นน่ะมิม re ใหม่หมดทั้งคอร์สเลยก็คือว่าในคอร์สที่ทุกคนลงมา มันก็จะอยู่ตรงนั้นแต่ว่ามิมอะ re เป็นเวอร์ชัน2ไว้ก็คือเหมือนลงคอร์สใหม่เพิ่มไปให้อีก1คอร์สอะแล้วในคอร์สใหม่อันเนี้ยในเวอร์ชัน2อันเนี้ยมันจะมีพวกงานที่ละเอียดขึ้น ยากขึ้น advance ขึ้น แต่ว่ามันจะยังเป็นการสอนมือใหม่เหมือนเดิม ฉะนั้นถ้าใครที่เป็นนักเรียนอยู่แล้วอย่าลืมเข้ามาอัปเดตบทเรียนนะ แล้วก็ใครที่สนใจเรียนสักลายออนไลน์นะ @iammim แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจเรียนสัก